สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผม Arong ครับ วันนี้ก็คือไม่มีอะไรมากนะครับก็ว่างงานตามเคยอ่ะ วันนี้นี่แม่ให้มันเลี้ยงแพะครับแต่ ก็อยากจะหาคอนเทนต์อะไรเด็ดๆสักอย่างอ่ะ ผมก็อยากจะลองมาทดลองเกี่ยวกับ ปลูกปลูกหอม บนต้นกล้วยอะไรประมาณเนี้ยเนาะ ไม่ทราบว่ามันจะปลูกได้ปะอยากจะลองอ่ะ ก่อนอื่นก็ ขอหอมเลยดิ ขอหอม นี่ครับหอม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปปลูกหอมกันนะครับ ผมมากับ ผมมากับซันนี่ออง เขาใหญ่สูงยาวครับคนเดิม <laughs> ซันนี่อองเขาใหญ่สูงยาว เนี่ยครับตอนนี้ผมได้เดินมาอยู่หน้าต้นกล้วยแล้วครับ นี่ครับต้นกล้วย นี่ครับต้นกล้วย ต้นกล้วยบ้านผมครับ คือผมจะมาปลูกหอมบนต้นกล้วยนะผมจะแบ่งให้คนละห้าลูกสองคนนะครับ คนละห้าลูกอ่ะ มึงคิดว่า ต้นหอมมึงต้นหอมกูนี่ มึงว่าของใครขึ้นดีวะ
ของผมแน่นอนครับท่านผู้ชม
มึงเชื่อมึงเชื่อของมึงรอดเหรอวะกูว่าของกูรอดว่ะ
ต้องรอดูครับ
เอามา ผมจะแบ่งหอมให้คนละห้าลูกนะครับ หอมห้าลูกครับผมแบ่งให้คนละห้าลูกครับ นับนับนับครบครบหรือเปล่า นับเป็นดังดิ
ครบครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครบ
ครบไหม มีเมียแล้วมึงจะคบกูอีกเหรอ <laughs> มึงมีเมียแล้วมึงจะคบกูอีกเหรอ <laughs> ก่อนผมก็เป็นคนที่แบบว่า จะปลุกอะไรจะทำอะไรก็ต้องเพิ่มพลังก่อนนะครับ
ยากระตุ้นชั้นดี
อันนี้คือยากระตุ้นกำลังของผม
ใบกระท่อม
บ้าใบกระท่อม ใบพลู นี่ครับ อันนี้คืออาหารประจำหมู่บ้านผมนะครับกินตั้งแต่เด็กยันโต
นี่ข้างในมันจะเป็นหมากแบบนี้
ข้างนอกมันจะเป็นอะไร
ข้างนอกมันจะเป็น ใบกระท่อม
อ๋อไม่ใช่กล่องหมากเลย
เนี่ยต้นหมากใครไม่เคยเห็นนะครับ อันนี้ต้นกล้วยแต่เป็นกล้วยป่า
เอาครับ มรดกนี้ผมยกผมยกให้เพื่อนผมต่อ
นี่ครับวิธีการปลูกหอมบนต้นกล้วยนะครับ
อะไรแบบ
ลองดูกล้วยป่ากล้วยบ้าน
โอ้โหครับทุกคนครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ห้าลูกครับ นับดินับดิ หนึ่ง สองสามสี่ห้า ก็คือ ตอนนี้ผมก็ปลูกปลูกครบห้าลูกแล้วนะครับแล้วผมก็จะทิ้งไว้ประมาณสัก สองอาทิตย์เนาะ หนึ่งอาทิตย์ก็ครึ่งแล้วมั้ง หนึ่งอาทิตย์แล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ
เปิดฟ้าแล้ว
นี่ครับอันนี้คือสนิเอาเขาเขาเขาใหญ่สูงยาวกำลังหาพื้นที่ที่จะปลูก
เอาต้นเนี้ย
เอาต้นนี้เลยบอก จะรอดหรือเปล่า
แน่นอน
จะรอดหรือเปล่า ฮะ
รอดรอดมันต้องรอด
รอดเหรอ
คนหน้าตาดีทำอะไรมันก็ดูดีไปหมด
คนหน้าตาดี ทำอะไรก็ดูดีเขาใหญ่สูงยาวอะไรประมาณนี้เนาะ ผู้หญิงชอบ ผู้หญิงชอบหรือผู้หญิงเกลียดเราเหมือนกัน
ผู้หญิงรัก
รักอะไรวะ
รักและหลง ในตัวคุณ
สี่รูแล้วนะครับสี่รูแล้วนะครับ
อันนี้แพ้
ไม่ตามกันหรอเดี๋ยวแพ้กิน
อันนี้แพ้ถึง
นี่ลงบนยอดเลยเว้ยไอ้นี่ชอบเล่นของสูงครับเล่นยอด เฮ้ย ใครปลูกหอมนะเว้ย เขาไม่ได้ให้ไปหาเรื่องกับต้นกล้วยหรอกเว้ย
เรามาดูกันว่ากล้วยป่ากับกล้วยบ้านนะครับ
ดูครับคือของของเซเนอองนี่คือแบบว่า ผมว่ายังไงก็ไม่รอดครับยังไงก็แพ้ผมครับดูครับ ยังไม่ทันได้ปลูกอ่ะก็คือต้นจะหักแล้วนะครับ
สงครามยังไม่จบนะครับอย่าเพิ่งนับศพทหาร นี่คุณมีหลักการนะเขาทำไวไปไวนะครับ
มีที่โม้ไอ้นี่นี่
ถ้าไม่มีเทคนิคที่ทำแบบผมไม่ได้นะ
นี่ครับอันนี้คือ
มันต้องใช้วิชาขั้นสูง เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ
โอเคครับหลังจากที่ผมปลูกหอมอะไรเสร็จนะครับผมไม่ได้คิดอะไรดีๆออกหนึ่งอย่าง ก็คือ ผมได้คิดไอเดียดีๆอะไรออกมาหนึ่งอย่างอ่ะ
มึงคิดอะไรวะ
เฮ้ย ระดับระดับกูนี่มันต้องเจ๋งอยู่แล้วกูคิดอะไรเนี่ยกูคิดอะไรนี่คือแบบว่า มันเกินคาดอะมึงเข้าใจปะ
อ๋อ
อ๋อก็คือเมื่อกี้นี้เพื่อนเพื่อนผมบอกว่าอะไรนะบอกว่า ยังไงมันก็ต้องชนะใช่ไหมทีนี้นี่ก็คือ ผมก็มั่นใจว่าผมต้องชนะว่าพอผมรอดอ่ะ
ดูง่ายๆครับใครชนะไม่ชนะแค่เทคนิคการปลูกการฟันการจับมีด แค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าใครเหนือกว่า
โอ้โห ต้นกล้วยมึงจะหักแล้วเอาเอาเอาดิเอาดิเอาดิมึงก็คิดว่ามึงจะชนะกูก็จะชนะเอาเอาดิ
ต้นกล้วยผมถึงมันจะหัก แต่ว่าก่อนที่มันจะหัก หอมแดงผมก็ได้งอกผมก็กินไปหมดแล้วครับ
เอาครับทุกคนตก ตกลงตอนนี้นี่เราสองคนนี่ไม่ยอมใครแล้วนะครับก็คือแบบไม่ยอมกันแล้วครับ เอา จับมือก่อน จับมือก่อนจับมือก่อนอันนี้คือจับมือเพื่อยืนยันว่า ถ้าเกิดของใครรอดไม่รอดใครแพ้ใครชนะนี่ก็คือจะมีการบทลงโทษแบบอย่างหนักนะครับหนักสุดๆอ่ะ ก็คือไม่รู้อ่ะอยากจะรู้ก็คือติดตามช่องผมไปก่อนนะครับรออีกหนึ่งอาทิตย์ครับได้เจอแน่ โอเคครับจับมือเลย
โอเคครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผม เพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ